สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับ Lukpad นะคะ วันนี้เรามา HayDay กันนะ วันนี้เราจะมาเป็นชาวสวนกันนะคะ แน่นอนค่ะเพื่อนๆช่วงที่ปัดเล่นนะคะ ปัดก็ได้ปั่นเลเวลนะ ตอนนี้ก็ เลเวล 30 แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Lukpad จะพาเราไปสนอะไรกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ Lukpad ขอไปตกปลาก่อนนะ มาดูกัน เดี๋ยวเราจะมาตกปลากันนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ โอ้ ดึงดึงดึงปลาดื้ออะเพื่อนๆ ได้ปลาแล้วค่ะ เป็นปลาเลดฮอกนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตกกันอีกเนาะ ลืมอย่า <laughs> ตรงนี้นะคะ Lukpad ก็จะทำเป็นบัตรกำนันนะคะ สีเขียวนะ จะมีคลิปก่อนนะคะ ที่ Lukpad บอกว่าเป็นตั๋วนะคะ ตรงนั้นก็คือเป็นความเข้าใจของ Lukpad นะคะ แต่ตอนนี้ปัดก็เข้าใจแล้วนะคะว่า จริงๆแล้วในเกมเขาเรียกว่าบัตรกำนันนะคะเพื่อนๆ กินสิคะคุณปา โอเค อุ้ยปลาแซลมอน short eye นะคะ short eye ต้องขออภัยในความที่ปัดพูดไม่ชัดด้วยนะคะ พอดีว่าปัดก็ได้จัดฟันนะคะ พอดีบางทีอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเนาะ ก็ให้อภัย Lukpad ด้วยนะคะ <laughs> Lukpad จ้า วันนี้เธอตกปลาเก่งมากเลย ฉันเป็นไก่ที่นั่งใส่หมวกดูเธออยู่ตรงนี้ คุณลุงคะ คุณลุงได้ปลาไหมคะวันนี้ โอ้ ก็พอได้อยู่นะหลาน <laughs> โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ Lukpad ก็ใช้บัตรกำนันนะคะ เพราะเห็นว่ารอบก่อนเห็นเขาจะบอกว่าไม่ชอบเหยื่อหนอน ไม่ชอบเหยื่อหนอนแล้วชอบเหยื่ออะไรนะ ไหนขอดูหน่อย ตอนนี้นะคะ มีเหยื่อหนอนนะ เอาจริงๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าตอนแรกไม่ได้บอกว่าเหยื่อหนอนอะไรเงี้ย ปัดก็จะเข้าใจว่ามันเป็นไส้เดือนนะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาที่เราตกปลาส่วนมาก เอาไส้เดือนมาจากดินร่วนๆหรือเปล่า อะไรทำนองนั้นนะคะ แล้วก็ Lukpad ก็ได้ทำการทำเครื่องทำตะข่ายนะคะ เพราะว่ามันปลดล็อกที่เลเวล 30 นะคะ เราจะมาเช็คกันก่อนค่ะว่าเราได้เพชรหรือเปล่า ระบบทางเกมก็ใจดีมากเลยนะคะ เพียงแค่เราตกปลาตัวใหญ่เราก็จะได้เพชรนะ ไม่มี ตรงนี้เราไม่ได้เพชรนะคะ แต่ก็ดีใจที่เราได้ตกปลาเนาะ ไม่สิ เราจะกลับไปฟาร์มกันเนาะ แทนแทนแทนเราก็กลับมาฟาร์มอันมีความสุขของเรา เดี๋ยวนะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆ เมื่อกี้ปัดเห็นปลา เดี๋ยวนะ แล้วนี่ไง นี่ไง วันนี้นะคะฟาร์มเรามีกบนี่เยอะแยะเลยนะ ปัดเข้ามาแบบก็ตกใจนะ แล้วก็เห็นหมาป่ามาเดินเพ่นพ่านด้วยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะไม่มีภัยอันตรายต่อฟาร์มของเราแต่อย่างใดเลยนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นว่าฟาร์มของปัดเนี่ยมีเครื่องทำไอติมแน่ไปแอบปั่นมาเป็นไงล่ะ แล้วก็มีน้องแมวด้วยนะคะ ปัดก็ได้ทดลองว่าบัตรกำนัลเนี่ยใช้ยังไงนะคะ ก็ได้ทำการไปแทนแทนแทนก็ดูนะคะ แล้วก็ เอาจริงๆนะ ตรงเนี้ย คือแบบปัดไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อนๆ คือมันเป็นความผิดพลาด แต่เขาสวยให้อภัย อันนี้นะคะ ปัดก็ได้แลกแมวมานะ เป็นแมว เป็นชื่อที่แมวที่ปัดเลี้ยงนะคะ แมวที่ปัดเลี้ยงชื่อหลิงหลงนะคะ ตัวนี้ เขาเป็นแมวสีน้ำตาลแบบนี้แหละ ก็เลยได้ชื่อหลิงหลงไปนะคะ อิงจากแมวตัวเองที่เลี้ยงอะเป็นไงล่ะ ธรรมดาที่ไหน แล้วก็ได้เปิดตรงนี้ไปนะคะเพื่อนๆ นิดนึง ครบพอดี ก็ขอส่งรถก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะขอมาดูในนิดนึง ตรงนี้นะ หมุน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  ขอเสียงดวงหน่อยค่ะ เอ้วอ๋อเอาเอ้วเขาให้หมุนอีกปะ หมุนฟรีสิ เพราะว่าเราเปิดพาร์ทแล้ว ระบบน่ารักและใจดีมากเลยนะคะ ได้แครอทถูก ปลูกเอาก็ได้อ่ะ งอนอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูพาร์ทกันนะ แอบถอนหายใจเล็กๆที่ได้แครอทเมื่อกี้ ตรงนี้นะคะ พาร์ทของปัดก็ใกล้แล้วนะคะ ของตรงนี้ก็ได้รับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูว่า Lukpad จะแต่งฟาร์มยังไงนะ พาร์ทตรงนี้เหลืออีก 9 วันนะคะ Lukpad ก็ทำ quest ทำอะไรตามที่เขาให้มานะ ฤดูการแข่งม้ามาถึงหรือยัง เริ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอดูหน่อยนะคะว่ามีอะไรมั่ง ตรงนี้ให้อาหารสัตว์ 195 ปัดคิดว่าปัดน่าจะทำไม่ได้ อ่าฮะ คำสั่งรถกระบะส่ง 4 ครั้งภายใน 6 ชั่วโมง โอเคค่ะ ปัดขอไปรถละกัน เพราะว่าปัดคิดว่าปัดน่าจะทำได้นะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ ตรงนี้เหรอ อ่ะฮะ ตรงนี้เหรอ อ่ะฮะ โอ้โห ตรงนี้นะคะ Lukpad ก็ต้องมาทำเสื้อผ้าฝ้ายนะคะ แล้ว Lukpad ก็ต้องมามีผ้าฝ้ายนะ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอ พายแครอท อ๋อฮะ อ่ะฮะ ขนมปังข้าวโพด แล้วก็เสื้อเดรสสีม่วง โอเคค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ Lukpad ก็จะมาเก็บผลผลิตก่อนนะคะ ขยายนิดนึง มองไม่ค่อยเห็น อู้อู้อ๋อโอ้โอ้โอ้อ้าวเอออ้าว อ๋อ ไหน มีออเดอร์มาครบหรือเปล่า เธอจะให้ฉันส่ง มีสิคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ เราก็ส่งรถแล้วนะคะ ลูกปัดก็จะมาเก็บผลผลิตต่อนะ อู้ลืมเลยค่ะ ลุ้นกันไหมคะเพื่อนๆ 1 1 1 1 1 2 2 2 2 3 3 3เราได้ ปัดไม่แน่ใจอ่ะ ขออ่านก่อนนะ ไม้ฝานะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ตรงนี้นะ ฉันต้องการเดทสีม่วง โอ้ ฉันมีแล้วค่ะ ส่งค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ส่งรถมันมือมากเลยนะคะ ตรงนี้ลูกปัดจะไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยให้เขา เพราะว่า แต่ว่าบางทีก็ให้แหละ มันไม่รู้สิ แล้วแต่อารมณ์อะ ตรงนี้นะคะ ลูกปัดก็ยังมีไม่ครบเนาะ เดี๋ยวไปดูที่ตลาดแล้วก็ อ๋อ ใครบอกว่าไม่มี ยุ้งฉางเธอเต็มนะ ลูกปัดเธอต้องเอาอะไรสักอย่างออกนะ ลูกปัดนะ นี่ไงคะ เหตุผลที่เต็มนะ นี่ เดี๋ยวจะว่าเรียกไม่ถูกเนาะ เพราะว่าปัดเป็นคนที่แบบว่า ชอบหลงนะเพื่อนๆ เอาจริงๆก็ชอบหลงนะ ไม่รู้จะหลงอะไรกันนักกันหนา หลงเก่งมาก หลงเก่งอะ หลงเก่ง หลงอะไรก็หลงได้นะคะ แต่ถ้าหลงรักแล้ว ยากนะคะ หลงรักฟาร์มตัวเอง เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ ลูกปัดก็ได้ทำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวลูกปัดจะมาดูกันว่าต้องทำยังไงอะ ขอดูนิดนึง แข่งม้า อ๋อ แข่งม้าก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เข้าใจละ แต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครเข้าใจนะ ก็คอมเมนต์บอกลูกปัดใต้คลิปด้วยนะคะ ลูกปัดขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้รับต่อได้เลยไหมอะ เรือเหรอ เรือ4ลำ ลูกปัดว่า ลูกปัดอยากทำอีกนะ เก็บไข่ 21 ฟอง โอเคค่ะ งั้นลูกปัดขอตัวนี้ได้ไหม เพราะว่าลูกปัดอยากจะทำอีกค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ลูกปัดก็เก็บเชอร์รี่นะ ปัดจะได้เอามาส่งที่เรือนะคะ ถึงขีดแบ่งเลเวลแล้ว อ๋อ นี่นะคะเพื่อนๆ บัตรกำนันนะคะ เราก็จะได้จากการที่เราอาจจะสุ่มส่งของ ลูกปัดไม่แน่ใจนะ แต่ว่าลูกปัดก็ได้บ่อยนะคะ จากการสุ่มส่งของบ้าง แล้วก็ส่งเรือด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกปัดขาดมัฟฟินนะ ใช่ไหมโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวกดที่มัฟฟินแล้วเดี๋ยวไม่ใช่มัฟฟินหรือเปล่า คัพเค้กเนี่ยมัฟฟินร้านเบอร์รี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ปัดสามารถที่จะแบบหลงได้ตลอดเวลานะคะ หลงง่าย หลงเก่ง ตรงนี้นะคะ ของ Lukpad ก็ครบแล้ว ปัดก็ส่งรถนะ แท่งแพลตินัมนะคะ แท่งแพลตินัมใกล้เสร็จหรือยังคะคุณเตาหลอม มีเยอะเลย เอาจริงๆ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะให้คนมากดเนาะ ตรงนี้นะ Lukpad ว่าจะ ลงต้นอะไรนะ ต้นเชอร์รี่ปะ Lukpad เห็นว่าจะมีเหมือนเป็นอะไรสักอย่างอะเป็นรูปแปรงทาสีนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะที่เลเวลเท่าไหร่นะคะ เห็นจะลากๆไปอะไรในทำนองนี้ เดี๋ยวขอเอาขึ้นไว้แบบนี้ก่อนละกันนะคะ ยังไม่ได้จัดอะไรเนาะ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ถ้าว่ามันรกอะ เดี๋ยวแม่บ้านคนนี้นะคะ จะจัดสวนนะ แต่ว่าขอแบบเอาวางไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง Lukpad ก็จะ มาแต่งให้เพื่อนๆดูแน่นอนนะคะ ไม่ผิดเพี้ยนไม่เบี้ยวแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่มากดให้ Lukpad ด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ